สีสันก็คล้ำดีมาก มีมะพร้าวคั่วโรยอยู่ข้างบน อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พบกับจินา sarina mm ค่ะ เรามาถึงงานนะคะ นี่แม่งานทำซูรอนะคะ เตรียมของเยอะเลยเนาะ
Mula-mula buat rumah, pala ni banyak kawan budak kayak anak สมาชิกเพิ่มขึ้นมาวัดsini lah. Tak cukup buat rumah, rumah sepek.
เดี๋ยวดูกระทะนะคะ ผู้ช่วยนะคะ
Ni ผู้ช่วย
Dulu buat tahu
Dulu buat lah rumah, ya buat lah
Ni kita ada gas ke, kita
Lagi ada koli.
อันนี้คืออดีตนะคะ เราเคยทำกับแบบนี้นะคะ กับไม้ฟืน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ไม้ฟืนแล้วนะคะ เราใช้แบบนี้แทนนะคะ นี่เลยค่ะ เตาแก๊สนะคะ เราก็จะมีเตาด้วย แล้วก็กระทะลองดูนะคะ กระทะใหญ่มาก กระทะเยอรมันมีสี่หูนะคะ บ้านเรามีหรือเปล่าสี่หูแบบนี้
สองค่ะ
บ้านเราปกติมีสองหูนะ
สองหูนี่ไม่ฟังเลย เวลาคุณภรรยาบอกอะไรต้องสี่หู
<laughs> แบบนี้นี่เอง เยอรมันเขาหูดีเขาใช้สี่หู เตรียมอุปกรณ์มาจากบ้านเต็มที่เลยนะคะ ไม่ใช่แมลงวันนะคะ คือผึ้งมาตอมข้าวโพด มีอุปกรณ์เยอะเลยนะคะ ก็แต่ละประเทศก็จะมีการทำอาชูราที่แตกต่างกัน ของตุรกีก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่เราทำสไตล์แบบของไทยซะส่วนใหญ่ที่ทำนะคะ ของมาเลก็ทำอาชูราสไตล์แบบนี้เหมือนกัน เราก็มาดัดแปลงให้คล้ายๆกับบ้านเรานะคะ โดยการใช้อุปกรณ์ของเยอรมันนะคะ อันนี้คือเผือกนะ ได้หอมแดงค่ะ ได้เยอะมากเลยนะคะ
Bahu ni.
ข้าวสารนี่ก็คือปั่นมาเรียบร้อยแล้วก็แช่ไว้
ไม่ได้ปั่น Ya pecah dah.
อ่าฮะ
Ya batuh eh.
สู้อย่าคือข้าวสารที่หักแล้วนะคะ
Tiga perkara. Lain nama aku.
แบบว่าคนนี้คือเขาจะประณีตมากเลยนะคะ อันนี้คือไม้พายที่เราจะกวน เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหน
Rasa pun lembek juga.
โอ้เขาต่อมือนะคะ
Afrika banyak kat Dari kita tunggu.
อ๋อต้องล้างแล้ว
Tak apa.
Ha, patah tengah pai.
ปัตตะงอกไป โอ้ปานหน้า โอ้มั่นคงมั่นคง
Hok ya tu Penimak eh. Tak tahu, tak tahu. Apa kok Penimak Kak Cik Na?
Tapi tak ada
Apa eh?
Tak ada ni tak ada apa. Milih milih sing kau.
Ha, sini mahal.
Mana ada?
Dia milah-milah seng apa.
Sebab dia kerana sakit perut ni, tengok orang dia buat kau ni, dia mau gapo tak tahu. Ada macam-macam ni, Asyura.
Sebab ni kuat perut ni itu. Tengok ni semua. Ha, ni kat dia kat ada. Baru tu kat ti ha tu.
Kau ramai lah.
Ya. Amina wak kok ni so. Wak supaya tu.
Ya, ni tengok ni.
Ha, ya, tak tu.
Wak kok tu teh, kok banyak teh dah.
Banyak teh,
Tito, tito.
Suka hati ke? Suka hati ke?
Jeng kok deh, buah anjing. Syeh, syeh, syeh.
Eh, tiga orang sahaja super ni.
Oh, saya super.
Masa, masa, masa. Mana?
Itu ada siapa tu? Apa kias tu? Itu ada. Pergi ke kah?
Sudah dah lah. Ha. ใช้เวลาตั้งแต่บ่ายโมงนะ บ่ายโมงบ่ายโมงรู้สึกบ่ายโมงกว่า
เกือบบ่าย 2กว่าจะอะไร
ๆเกือบบ่าย 2นะ
บ่ายโมงกว่าๆนั่นทำไอ้นี่ วะแก
คนนี้เป็นแม่งานนะคะ
Mami.
ยะ
มาไม่มาโอ้ใช้งานเธอตลอด
อย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่น
เหนื่อยเหนื่อย
พนักงานนะคะ พนักงานบรรจุนะคะ พนักงานบรรจุแบบอย่างดีมากเลย อันนี้แม่ค้าไม่ใช่แม่ครัวอาซูรอเสร็จแล้วนะคะ สีสันก็คล้ำดีมากมีมะพร้าวคั่วโรยอยู่ข้างบน